สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ AutoNexus Reviews วันนี้เราจะพาไปสัมผัสกับรถอเนกประสงค์สุดหรูรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายเกาหลีใต้ที่ทั่วโลกต่างจับตามองนั่นก็คือ KiaSorento 2026 รุ่นนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานรถ SUV ครอบครัวให้หรูหราทันสมัย และตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริงและไลฟ์สไตล์ระดับพรีเมียมอย่างแท้จริง ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นรูปลักษณ์ภายนอกก็สัมผัสได้ถึงเสน่ห์ที่เต็มไปด้วยความภูมิฐานการออกแบบภายนอก ได้รับแรงบันดาลใจ จากความสง่างามของเส้นสายสไตล์ยุโรปผสมผสานกับความเฉียบคมแบบเอเชีย ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ที่ออกแบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเสริมด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่แบบเรียวยาวที่มีเส้น Daytime Running Light แบบ signature ทำให้รถดูหรูหรา และดุดันในเวลาเดียวกันกันชนหน้า มีการปรับโฉมใหม่เพิ่มความสปอร์ตด้วยช่องดักลมที่ดูมีมิติทำให้ภาพรวมด้านหน้าของ KiaSorento 2026 โดดเด่นและสะกดสายตาทุกคนที่มองเห็น เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายตัวถังที่ออกแบบอย่างพิถีพิถันไล่ตั้งแต่แนวฝากระโปรงไปจนถึงเสาหลังคาเส้นโค้งที่พาดผ่านประตู และบังโคลนทำให้รถดูมีพลังและสง่างามล้ออัลลอยขนาดใหญ่แบบ multi-spoke โครเมียมที่ให้ทั้งความสวยงามและความหรูหราเสริมด้วยยางโปรไฟล์ต่ำที่ช่วยเพิ่มบุคลิกสปอร์ตให้กับตัวรถเส้นคิ้วโครเมียมรอบกระจกด้านข้างรวมไปถึงมือจับประตูที่ออกแบบมาอย่างลงตัวทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมของ Sorento ดูสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ทางด้านท้ายรถ KiaSorento 2026 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่เชื่อมต่อกันเป็นเส้นเดียวสร้างความรู้สึกกว้างขวางและล้ำสมัยฝากระโปรงท้ายเปิด ปิดอัตโนมัติพร้อมระบบแฮนด์ฟรีเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานจริงกันชนหลังเสริมด้วยแถบโครเมียมและปลายท่อไอเสียดีไซน์พรีเมียมที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตผสมความหรูหราอย่างลงตัว เปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารต้องบอกว่าความหรูหราและเทคโนโลยีใหม่ทั้งหมดถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูงที่เย็บด้วยลายเฉพาะ ให้ทั้งความสบายและความหรูหราเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและอุ่นเบาะแถว 2 และแถว 3 กว้างขวางปรับพับได้หลากหลายรูปแบบทำให้รองรับทั้งการโดยสารและการบรรทุกสัมภาระได้อย่างยอดเยี่ยมแผงคอนโซลกลางถูกออกแบบให้เน้นผู้ขับขี่เป็นหลักจัดวางปุ่มควบคุมต่างๆ อย่างเป็นระเบียบและใช้งานง่าย หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่กว่า 12 นิ้ว แสดงผลคมชัดรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางแบบเรียลไทม์และการเชื่อมต่อไร้สายฟังก์ชันเสียงรอบทิศทางจากลำโพงคุณภาพระดับพรีเมียมสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารให้เหนือระดับแผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มควบคุมครบครันเสริมด้วยไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารที่ปรับได้หลายเฉดสีช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราและผ่อนคลายในทุกการเดินทาง ทางด้านสมรรถนะ Kia Sorento 2026 มาพร้อมขุมพลังที่หลากหลายทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบดีเซลรวมไปถึงรุ่นไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริดที่ตอบโจทย์ทั้งความแรงและความประหยัดเชื้อเพลิงรุ่นเบนซินเทอร์โบให้กำลังสูงกว่า 280 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลและฉับไวระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อ อัจฉริยะที่ปรับเปลี่ยนกำลังขับได้ตามสภาพถนนและการขับขี่จริง ช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้นให้ความมั่นคงในการเข้าโค้งและการขับขี่ทางไกลระบบเบรกมาพร้อมดิสเบรกทั้ง 4 ล้อพร้อม ABS และระบบช่วยกระจายแรงเบรกเสริมด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงอย่างระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมการทรงตัวระบบเตือนมุมอับสายตากล้องมองรอบคันและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกเส้นทาง ไม่เพียงเท่านั้น Kia Sorento 2026 ยังมาพร้อมเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยจอดอัตโนมัติและระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่ยกระดับประสบการณ์การขับขี่ไปอีกขั้น พูดถึงเรื่องราคา Kia Sorento 2026 เปิดตัวด้วยราคาที่ถือว่าน่าดึงดูดเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 ล้านบาท ส่วนรุ่นท็อปที่มาพร้อมเทคโนโลยีครบครันและออปชั่นสุดหรูจะอยู่ราวๆ 2.3 ล้านบาท ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับคุณภาพวัสดุการออกแบบและเทคโนโลยีที่ Kia ใส่มาให้ในรุ่นนี้ โดยรวมแล้ว Kia Sorento 2026 เป็นรถ SUV ครอบครัวที่ตอบโจทย์ทุกด้านทั้งความหรูหราความสบายเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV ที่เป็นมากกว่าพาหนะ แต่เป็นทั้งคู่หูการเดินทางและสัญลักษณ์แห่งรสนิยม Kia Sorento 2026 คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด และนี่ก็คือรีวิวจาก AutoNexus Reviews ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวสไตล์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้าขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ